มึงอะหยุดก่อน เอามาดิ มาใกล้ๆดิ เอามาครับวันนี้ เรื่อง DSP นะครับ เห็นใครบอกว่าอยากให้พูดหน่อยมาพูดหน่อยเดียวนะ พูดมากไม่ได้ ไม่ค่อยเก่ง <laughs> DSP นะครับ แตกต่างจาก Analog ยังไง หรือแตกต่างจาก Cross Analog ยังไง DSP เขาจะตัด ความชันได้มากกว่า Analog Analog เนี่ยเขาก็ตัดได้ ความชันของเขานะ อาจจะ 12 offset หรือว่า 18 หรือว่า 6 เนี่ย แต่สำหรับ DSP เนี่ย เขาสามารถตัดได้ถึง 48 นะครับ ก็คือมันตัดได้ชันมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ความชันของมันก็ไม่ได้ทำให้เสียงดีขึ้นนะ บางทีมันชันไปฟังมันก็อาจจะไม่นุ่มนวลหูเท่าไหร่นะครับ ส่วน DSP นะครับกับ Analog ถ้าคนไม่จูนไม่เก่งหรือว่าคนไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ DSP อ่ะ Analog ดังดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคนเก่ง DSP หรือว่า DSP ยี่ห้อที่ค่อนข้างจะมีราคาดีหน่อย DSP ดีกว่าแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าเขาทำ delay ได้โดย ดึงจุดตกหรือดึงรอยต่อของความถี่แต่ละความถี่ มาตกจุดเดียวกันได้ จะพูดไงเดียก็คือมาเสียงมันมาพร้อมกันอ่ะ ทำให้เบสและกลางและแหลมอะไรเงี้ยมันมาพร้อมกันถึงพร้อมกัน ส่วน DSP ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ก็แตกต่างกันไปก็จะมีใช้ เป็น บลูทูธนะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ เป็น ส่วนมากผมใช้นะ ผมจะใช้เป็นบลูทูธนะครับ จูนผ่านมือถือทั้งคู่ นะครับ ส่วนไอเสียบคอมกับไอจูนมือกดกดกึกกึกอ่ะ ผมไม่ชอบนะ เพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยาก เพราะมันใช้เวลาในการจูนค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าจูนหูโดยไม่มีโปรแกรมวัดเสียง ก็ผมเคยบอกไปแล้วนะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่เขาจะทำ time delay หรือทำรอยต่อของเฟสไม่ได้นะครับ คือไม่รู้ดีกว่า หรือใครเก่งก็อาจจะทำได้ก็ได้เนาะแต่สำหรับผมก็ใช้เครื่องมือดีกว่านะครับ มีความแม่นยำมากกว่า นะ ก็ Cross DSP cross Analog ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้ Analog นะครับ แต่ถ้าใครมีความรู้หรือร้านไหนหรือร้านเก่งๆเขามีความรู้อยู่แล้ว เขาก็เป็น DSP ดีกว่า เพราะว่า มันจะทำเสียงได้ดีกว่า คัด EQ คัดอะไรได้เยอะกว่า ก็คือรายละเอียดมันเยอะกว่า cross แล้วก็ pre แน่นอนนะครับ ก็ ฟังคนฟัง Analog ซะ เขาเรียกอะไร ฟังจนชินแล้วมาฟังดิจิตอลบางทีมันจะมีความไม่เป็นธรรมชาติอยู่นิดหน่อยนะ แต่ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าจูนแบบ คนจูนเก่งๆหน่อยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เราจะใช้ Analog หรือดิจิตอลดี แต่ถ้าเป็นดิจิตอลสำหรับคนที่จูนเก่งๆแล้วดีกว่าแน่นอนนะครับ